กระบวนการ การเข้าถึงธรรม เพื่อให้เข้าใจง่ายๆมาทำความเข้าใจกระบวนการ การทำกล้วยปิ้งกันก่อน รู้จักกล้วยปิ้งกันทุกท่านแล้วนะ ถ้าต้องการกล้วยปิ้ง ทำเองนะไม่ใช่ไปซื้อเขา ต้องทำยังไง กระบวนการ การทำกล้วยปิ้งประกอบด้วย สิ่งที่ใช้ วัตถุดิบที่ใช้หรือ Input วิธีทำ process แล้วจะได้ผลลัพธ์หรือ output เป็นกล้วยปิ้งออกมา กระบวนการนี้เป็นกระบวนการทั่วไป ใช้ได้กับทุก ผลลัพธ์ที่ต้องการ สิ่งที่ต้องใช้หรือ Input ในการทำกล้วยปิ้ง มี มีอะไรบ้าง มีกล้วย มีเตา มีถ่าน มีไม้ทับ น้ำเชื่อม อย่างนี้เป็นต้น ส่วนวิธีทำหรือ process ในการทำกล้วยปิ้ง ก็เริ่มด้วย ปอกกล้วย หั่นหรือไม่หั่นก็แล้วแต่ เสียบไม้ ติดเตาถ่าน ปิ้ง ทับ ชุบน้ำเชื่อม ประมาณนี้นะ ผลลัพธ์หรือ output ที่ได้คือ กล้วยปิ้ง ตามแผนภูมินี้ ถ้าต้องการกล้วยปิ้ง สิ่งที่ใช้ต้องมี กล้วย เตาถ่าน ไม้ทับ น้ำเชื่อม วิธีทำให้ปอกกล้วย ติดเตา ปิ้ง เอาไม้ทับชุบน้ำเชื่อม จะได้ผลลัพธ์คือ กล้วยปิ้งออกมา กระบวนการ การเข้าถึงธรรม ผลลัพธ์หรือเอาพุตที่ต้องการคือ ธรรมะ ซึ่งนำความรู้และความสุขมาให้เรา ต้องใช้อะไรเป็นวัตถุดิบหรือ Input บ้าง มีวิธีการทำหรือ process อย่างไรบ้าง นึกออกไหม ถ้านึกไม่ออกว่าต้องใช้อะไรเป็นวัตถุดิบบ้าง ให้นึกถึงเจ้าชายสิทธัตถะ ในวันตรัสรู้ธรรม ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ คืนนั้น พระองค์มีอะไรเป็นวัตถุดิบ พระองค์มีอะไรเป็นวัตถุดิบ แม้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ก็พอจะ ตั้งข้อสมมติฐานได้ คืนนั้นพระองค์มี กายกับ ใจเท่านั้น ที่เป็น องค์ประกอบหลัก นี่ไม่รวม ไม่นับรวมต้นโพแม่น้ำเนรัญชลาเหมือนคำตอบของบางท่านนะ นั่นรายละเอียดส่วนประกอบปลีกย่อย ส่วนประกอบหลักๆคือกายกับ ใจ วิธีการทำพระองค์ทำยังไง คืนนั้น พระองค์นั่งหลับตา หยุดใจนิ่งๆเท่านั้นแหละ ใช่ไหม พระองค์ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยตลอดทั้งคืน หลับตาหยุดใจนิ่งๆเป็นสมาธิ ผลลัพธ์ของการทำใจหยุดใจนิ่งทั้งคืนหรือเอาพุทที่ได้รับคือ เข้าถึงธรรม เข้าถึงพระธรรม เข้าถึงความรู้ที่สูงที่สุดพร้อมๆกับเข้าถึงความสุขที่สุขที่สุด และเป็นอมตะไม่เปลี่ยนแปลงมาทุกอีก เป็นภาวะของการ ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจและนำไปปฏิบัติกันได้ สิ่งที่ใช้คือ กายกับใจ ผลลัพธ์ที่ต้องการ จากกายและใจในเบื้องต้นคือกายต้อง สบาย และใจต้อง สบาย กายสบายใจสบายกายจะสบายได้กายจะต้อง แข็งแรง เจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนไม่สบาย นอกจากแข็งแรงแล้วกายจะต้อง สะอาด ลองไม่ได้อาบน้ำมาสองวันสามวันหรือใส่เสื้อผ้าที่ไม่ได้ซักมาสักสามวันอย่างนี้ ไม่สบาย นอกจากนั้นกายต้องผ่อนคลายเป็นธรรมชาติเป็นเนื้อเป็นตัวของเรา ไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียด อย่างนี้กายจะสบายใจ ใจจะสบายได้ใจต้องผ่อนคลาย ปลดปล่อยวางเรื่องราวต่างๆสิ่งของผู้คนเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกี่ยวข้องเคยผูกพัน และ เฉยๆกับทุกสรรพสิ่งรอบตัว และที่เข้ามาในใจ ภายนอกตัวก็เฉยๆ เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในใจก็เฉยๆ เมื่อใจสบายเพียงพอในระดับหนึ่งแล้ว ใจจะหยุดนิ่ง หยุดนิ่งเอง ถ้าใจสบายไม่พอใจจะไม่หยุดนิ่ง ถ้าสบายพอจะหยุดนิ่งเองโดยอัตโนมัติ หยุดนิ่งอย่างสบายนะ ไม่ใช่หยุดนิ่งเพราะบีบบังคับหรือกดความรู้สึก กดใจให้หยุดนิ่ง การทำอย่างนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เมื่อใจหยุดนิ่งแล้ว ทำยังไงต่อ ให้หยุด <laughs> นิ่งนิ่ง คือหยุดนิ่งในปริมาณหรือความเข้มข้นมากขึ้น หยุดนิ่งระดับแรกอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หยุดนิ่งๆระดับนี้อาจจะเพิ่มเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อหยุดนิ่งถึงระดับและถูกส่วน ใจจะเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางกาย เข้ากลางเอง โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เหมือน เหมือนรถเกียร์อัตโนมัติ เมื่อความเร็วถึง จะเปลี่ยนเกียร์ไปเอง ถ้าความเร็วไม่ถึงก็ไม่เปลี่ยนเกียร์ ในกระบวนการนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าสบายและหยุดนิ่งพอใจจะเคลื่อนเข้ากลางเอง ที่เรียกว่าทางสายกลาง คือเข้าไปในกลางร่างกายของเรานี่แหละ แล้วทำยังไงต่อ คำตอบคือ หยุด <laughs> นิ่งนิ่งนิ่งหยุดนิ่งนิ่ง นิ่งอีก คือเพิ่มความหยุดความนิ่งให้มากขึ้น อาจจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเข้าถึงธรรม เข้าถึงความรู้คู่ความสุข ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงพระนิพพาน โดยธรรมชาติทุกท่านมีความนิ่งของใจเป็นพื้นฐานอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ความนิ่งนั้นกระจาย ไม่รวมอยู่จุดใดจุดหนึ่ง เหมือนคำว่านิ่งที่กระจายอยู่เต็มจอ ที่เราเห็นอยู่เต็มจอเนี่ย เป้าหมายของเราเราต้องการนำนิ่งหลายๆนิ่งนั้นมารวมกันอยู่กลางจอ ซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกลางร่างกาย กลางจอในวงกลมสีเหลือง เมื่อกายสบายใจสบาย นิ่งจะมารวมที่กลางกายเอง ทีละมากบ้าง น้อยบ้าง แต่จะไม่ได้มาด้วยการบีบบังคับ บีบเค้น จะมาเองโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติ เมื่อกายและใจสบายพอ หน้าที่ของเจ้าของใจคือ รักษาความสบายให้ต่อเนื่องกันในทุกอิริยาบถ แล้วความนิ่งของใจก็จะเข้ามารวมที่ศูนย์กลางกายเอง เปรียบเหมือนเรามีคำว่านิ่งตัวเล็กๆ แล้วค่อยๆใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น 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 จนนิ่งเต็มจอ และล้นจอออกไปเลย ความนิ่งของใจก็เช่นเดียวกัน จะค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ จนถึงสูงสุดนั่นคือภาวะของการเข้าถึงธรรม เข้าถึงพระธรรม เข้าถึงพระไตรปิฎกในตัว เข้าถึงคารวสธรรม ไปโดยปริยายตามลำดับตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงสูงสุด ฟังทุกคำ ฟังทุกประโยคในเพลงนี้นะ ทุกคำทุกประโยคในเพลงนี้เลย เป็น keyword อีกเหมือนกัน เป็น keyword ทั้งหมด เป็นประโยคสำคัญในการเข้าถึงธรรม
นั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบาย บอกให้นั่งเฉยๆเอ้ยบอกให้นั่งเฉยๆยังนั่งยังเคยแล้วเป็นไงเป็นไงเมื่อยก็ขยับง่วงก็ให้หลับฟุ้งก็ให้ลืมตา
ทำตัวสบายๆ อย่าให้เคร่งเครียดจนเกินไป
ทำที่บอกมาอีกในไม่ช้าก็จะเพลิดเพลิ
นั่งสมาธิไม่ยากหรอก
น
ทำตามที่หลวงพ่อท่านบอกเอาไว้แค่นั้นเอง
อย่าทำเลยเกินนั่งนอนยืนเดินอยู่ในศูนย์กลางกาย
อย่าไปลุ้นเร่งเพ่งจ้อง ทำสบายๆ เดี๋ยวก็ได้เอง
เอิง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  อยากจะแท้เธอไม่แย่นะแม่เอ๋ย นิ่งเฉยนิ่งเฉยเฉยแค่หยุดใจ อยากจะแท้เธอไม่แย่นะแม่เอ๋ย นิ่งเฉยนิ่งเฉยเฉยแค่หยุดใจอย่างเดียวเอาไว้ก็จะได้เห็นพระแก้วใสในตัวเราเอ๋ยนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบาย บอกให้นั่งเฉยๆเอ้ บอกให้นั่งเฉยๆยังนั่งยังเคยแล้วเป็นไงเป็นไง
นั่งเครียดไปทำไม ให้นั่งใจสบาย นั่งใจสบายคือสบาย นั่งอย่างสบายสบาย ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว อย่างสบายสบาย ถ้าเมื่อยให้ เมื่อยให้ขยับ ถ้าง่วง ง่วงให้หลับ ถ้าฟุ้ง ให้ลืมตา นี่หมายถึงว่า จนทนไม่ได้แล้วนะ ฟุ้งจนทนไม่ได้แล้วให้ลืมตาเริ่มต้นใหม่ เหมือนรีเซ็ตคอมพิวเตอร์อย่างนั้นแหละ นั่งนอนยืนเดินอยู่ที่ศูนย์กลางกายคือ ทำให้ต่อเนื่องกันทุกอิริยาบถ จะนั่งนอนยืนเดินจะทำกิจกรรมอะไรกินดื่มพูดคิด ขออภัยถ่ายหนักถ่ายเบาก็ ทำได้เอาใจไว้ที่กลางกาย อย่าลุ้นเร่งเพ่งจ้อง ลุ้นไม่เอาเร่งไม่เอาเพ่งจ้องไม่เอาทำแล้วไม่สบายใจไม่หยุด ประโยคนี้ อยากแท้ๆ <laughs> อยากแท้ๆทำให้แย่นะแม่เอ่ย อย่าอยากได้ ถึงจะอยากได้แต่ก็ต้องทำใจให้ไม่อยากเพราะถ้าอยากจะ ไม่หยุด อย่าอยากได้อย่าอยากเห็น ถ้ามีความอยาก จะไม่ได้ จะไม่เห็นใจจะไม่หยุด เพลงนี้ก็เช่นเดียวกัน ง่ายๆสบายๆอย่าฝืนอย่าเค้นใจเย็นๆอย่าอยากเห็นถูกส่วนจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ
ง่ายง่ายสบายสบายง่ายง่ายอย่าฝืนอย่าเค้นว่างว่างเบาเบาเย็นเย็นอย่าอยากเห็นใจเย็นสบาย อย่าเครียดวางใจเบาเบา เบาเบาปล่อยกายสบายยิ่งเครียดก็ยิ่งห่างไกล อย่ามั่นหมายทำใจเย็นเย็นหลวงพ่อเพียรสอนเพียรสั่งยามนั่งอย่ามุ่งอยากเห็นถูกส่วนก็เกิดก็เป็น ง่ายง่ายเย็นเย็นเห็นเองง่ายง่ายสบายสบายวางใจถูกเป็นไปเองนุ่มนวลอ่อนโยนอย่าเกรงอย่ารีบเร่งทำใจเย็นเย็นง่ายง่ายสบายสบายง่ายง่ายอย่าฝืนอย่าเค้นว่างว่างเบาๆเย็น เย็นอย่าอยากเห็นใจเย็นสบาย ง่ายง่ายสบายสบาย ง่ายง่ายอย่าฝืนอย่าเข็น ว่างว่างเบาเบาเย็นเย็นอย่าอยากเห็นใจเย็นสบาย
หลักคือสบาย ใจเย็นๆไม่อยากเห็น ทุกส่วนก็เป็นไปเอง มีคำถามว่าการทำกล้วยปิ้งกับการเข้าถึงธรรม หรือการหาความรู้คู่ความสุขเนี่ย อะไรยากกว่ากัน อะไรยากกว่ากันระหว่างการทำกล้วยปิ้งกับการ หาความรู้คู่ความสุขหรือเข้าถึงพระธรรมในตัว การทำกล้วยปิ้งยากกว่านะ ถ้านับตั้งแต่ปลูกกล้วย ลองปลูกกล้วยดูต้องเอาตั้งแต่เผาถ่าน แม้ตัดตอนเอาแค่ไปซื้อกล้วยซื้อถ่าน ก็ไม่ใช่เรื่องที่ สะดวกเท่าไหร่แล้ว แล้วนำมาปอก ติดเตาปิ้งก็ไม่ง่าย เมื่อเปรียบเทียบกับการ หาความรู้ คู่ความสุข การทำใจหยุดนิ่ง ง่ายกว่ากันหลายเท่าเลยเพราะ ใจกับกายอยู่กับเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว นึกอยากจะทำที่ไหน ทำเมื่อไหร่ ก็ทำได้ ถูกไหม เร่งรีบทำใจหยุดใจนิ่งกันทุกท่านนะ จะได้เข้าถึงธรรมภายใน